นะดูพี่จะให้น้องนะน้องสวัสดีเอาด้วยนะ
ของมี
อ่ะน้องสวัสดียังน้องสวัสดีก่อน
ของมีหน่อย
ไม่เอาอันเดียวเอาทีละอันไม่ต้องไปให้บีดอก
ไม่บีไม่กินค่ะบีไม่กินนะ
ฟังนะฟังยายถ้าเอาของให้น้องน้องไม่สวัสดีหนูอย่าให้นะ
บีไม่กิน
ต้องให้น้องจ้าก่อนพี่พลอยต้องบอกอย่างนี้นะจ้าก่อนให้ลองเอาไปให้ใหม่สิ
จ้าก่อน
ลองเอาไปให้นะเดี๋ยวลองเอาไปให้อันนึงแล้วก็บอกให้น้องจ้าก่อนอย่างนี้นะอ่ะลองไปทำสิอ่ะจ้าก่อนอ่ะ
ไปก่อน
จ้าก่อน ไม่
น้องต้องจ้า นั่นแหละ เก่งมาก
อ่ะจุ๊บจึง ใส่เป็นเพื่อน
พูดใบหัวกันนะลูกหัวกัน
เพื่อนก่อนนะคะ
ยายไว้สองอันเลยนะ ยายไว้จัดการเด็กนะสองอัน ติงตะริงติงติง ติงตะริงติง
เออ เออเออ มา พี่พลอยเปลี่ยน พลอยเปลี่ยนเพื่อนก่อนนะคะ
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน โอ้ยเป็นลม <laughs> เป็นลมแล้วยายเป็นลม ยายเป็นลมแล้ว
ไปไหน
ไม่ไหวหน้าเหลือง
มีเอง
ดูยายเปลี่ยนฟันไม่ออกเลยไหนยายดูซิสีเล่มนี้มันไม่ออกเลยเหลืองเลยว้ายเหลืองเลยเล่มนี้เหลืองเลย
เอา
ฉันเอาใหม่
ติงติงตะริงติงติงตะริงติงติง
ใส่กางเกงค่ะใส่กางเกงก่อนนะ
ติงติงตะริงติงติง
ใส่กางเกงก่อนนะ
มันดูดิ
วันที่
เอา
ติงติงติงตะริง
ไม่
ไม่
คนไม่
เอา ดูนะ
คน ไม่คง
เพลงอะไรเนี่ย เพลงอะไร
ไม่ คนเล็ก
เหลือ
ให้เอาใหม่
พลอยใหม่พลอย
คน มันเกิดแน่ ให้เอาใหม่
พลอยเอาใหม่พลอย แล้วกินอันนี้หมดก่อนนะยาย กินอันนี้หมด กินอันนี้หมดก่อนนะกินนี้หมดก่อนนะ พอไปนะ ไปหนึ่งคน
ไปหนึ่งคน
โอ้ยเหยียบขายหน่อย เหยียบขายหน่อย เอ้ยมีแหงเดโอโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแหงเดโอ้ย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 มีแหงเด้อมีแหงเด้อ โอ้
5 โมงครึ่ง
ตึง ตึงตะรึงตึงตึง ตึงตะรึงตึงตึงโจ๊ะ
ได้เอาใหม่
เต้นเอาใหม่เหรอ ตึงตะรึงตึง ตึงตะรึงตึง ตึงตะรึงตึงตึง โอ้ย ขันแขวโอ้ยตดใส่ดังคน โอ้ยเต็มเต็มเลย เฮ้ยเมาตดเฮ้ย จังหวะไม่ตดดีเลยเนาะ ระบบทางนี่เขาอะ มันตดแล้วมันระบายดีนะจะบอกให้ มันจะได้โตไวไวโตไวไวไตโวโวโตไวไวแล้วก็ไตโว
เอาไหม
โตไวไวแล้วก็โตไวไว โอ้ยมากองดาบใส่กันบอกแล้ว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 โอ้ยตัวดิงดิงเตะดิงดิงเตะดิงดิงนะก็เตะดิงดิงเตะดิงดิงนะก็เตะดิงดิงเตะดิงดิงก็เตะดิงดิงเตะดิงดิงนะก็เตะดิงดิงเตะดิงดิงนะก็เตะดิงดิงเตะดิงดิงนะก็เตะดิงดิง
เอาใหม่
ดิงดิงเตะดิงดิงก็เตะดิงดิง